กรมการค้าภายในพิจารณาราคาปุ๋ยหลังจากผู้ประกอบการขอปรับขึ้น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากปุ๋ยขาดแคลนและมีราคาแพง กรมการค้าภายในได้จัดประชุมคณะอนุกรรมการพิจารณาราคาแนะนำปุ๋ยเพื่อพิจารณาสถานการณ์ราคาปุ๋ยหลังจากมีปัญหาต้นทุนการผลิตสูง โดยผู้ประกอบการปุ๋ยเคมีขอยื่นปรับราคาเข้ามาให้กรมการค้าภายในพิจารณาขึ้นราคาถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แนวโน้มการพิจารณามีความเป็นไปได้ว่าคณะอนุกรรมการอาจยอมให้ปรับราคา เพราะขณะนี้สถานการณ์ปุ๋ยในประเทศเริ่มขาดแคลนอย่างหนักและมีราคาแพง เช่นเดียวกับปัญหาน้ำมันปาล์ม โดยเฉพาะการจำหน่ายปุ๋ยเคมีในจังหวัดต่างๆ ที่ร้านค้าปลีกหลายรายจำหน่ายสูงกว่าในราคาควบคุม หรือราคาแนะนำประมาณตันละ สองพัน ถึง สามพัน บาท ทั้งนี้หากกระทรวงพาณิชย์ไม่พิจารณาให้ปรับขึ้นราคาปุ๋ยเคมี ก็จะส่งผลให้สถานการณ์ปุ๋ยในประเทศขาดแคลน เหมือนเช่นสินค้าน้ำมันปาล์มบรรจุขวดได้ แต่การอนุมัติอาจไม่ให้ปรับขึ้นทั้งหมดตามที่ผู้ผลิตส่งหนังสือมา เพราะจะกระทบกับต้นทุนของเกษตรกร จึงอาจจะมีการพิจารณาขึ้นบางสูตรหรือบางขนาดแทน ทางด้านนางพรทิวานาคาสายรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์กล่าวว่า การอนุมัติให้ปรับขึ้นราคาปุ๋ยเคมี เป็นหน้าที่ของคณะอนุกรรมการที่จะไปพิจารณาโครงสร้างต้นทุนทั้งหมด รวมทั้งสต็อกเก่าที่ผู้ผลิตสินค้าเก็บไว้ว่ามีจำนวนเพียงพอใช้ไปได้อีกกี่เดือน เพื่อไม่ให้กระทบต่อเกษตรกรในวงกว้าง อีกทั้งยังได้สั่งให้กรมการค้าภายในไปพิจารณาการใช้ปุ๋ยทางเลือกแก่เกษตรกร เช่น ปุ๋ยอินทรีย์ เพื่อทดแทนการใช้ปุ๋ยเคมีที่ราคาแพง และแนะนำวิธีการใช้ปุ๋ยอย่างถูกต้อง ซึ่งจะช่วยแก้ไขสถานการณ์ปุ๋ยราคาแพงได้ในระดับหนึ่ง